สาวอ้วนพุงใหญ่จะใส่อะไรดี วันนี้ก๊อฟมีไอเดีย ต้องบอกกันก่อนเลยนะคะว่าหัวข้อนี้ topic นี้นะคะ คนเม้นต์กันมาแบบว่ากระหน่ำซัมเมอร์กันมากเลยว่า เป็นคนอ้วนพุงใหญ่นะคะ จะแต่งตัวยังไงดี จะบอกว่าเป็นปัญหามากๆเลยสำหรับสาวอ้วนนะคะ เพราะว่าตัวก๊อฟเองก็คือพุงใหญ่มากเลย วันนี้ก๊อฟก็เลยจะมาแบ่งปันนะคะ ว่าสาวอ้วนพุงใหญ่แบบก๊อฟแบบนี้จะแต่งตัวยังไงดีนะ เพราะว่าก๊อฟนะคะจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับสาวอ้วนนะคะมามอบให้ทุกคนแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าสาวอ้วนพุงใหญ่นะคะ จะแต่งตัวยังไงได้บ้างจะแต่งตัวแบบไหนได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ บอกก่อนเลยนะคะ ว่าก๊อฟมีตัวช่วยค่ะ เวลาที่เราใส่เสื้อผ้านะคะก๊อฟก็จะใส่กางเกงเก็บพุงแบบนี้นะคะ ไว้ข้างในก่อนนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมอ้วนอย่างเรานะ บางคนก็อาจจะชอบใส่แบบเสื้อผ้ารัดรูปนิดนึงไอตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยที่จะทำให้สาวอ้วนอย่างเรานะคะ ใส่เสื้อผ้าแล้วแบบดูสวยมากยิ่งขึ้นนะ จากพุง3ชั้น4ชั้นแบบนี้ มันจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าอยู่ดีๆ แล้วแบบว่าอุ้ยเอวคอดเอวเล็กไปเลยนะ แต่ว่าการใส่กางเกงเก็บพุงแบบนี้นะคะ มันจะทำให้พุงของเราเนี่ยจากหลาย ๆ ชั้นมันเรียบเนียนเป็นชั้นเดียวอะใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวยนะ เราอาจจะเป็นคนอ้วนที่มีพุงก็เป็นเรื่องปกตินะ ว่าเราจะทำยังไงให้เราใส่เสื้อผ้าแล้วสวยอะแล้ววันนี้นะคะก็มีหลายลุคเลยนะคะ ว่าสาวอ้วนพุงใหญ่จะแต่งตัวแบบไหนดี จะใส่แบบกางเกงเก็บพุงด้วยก็ได้ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ รับรองว่าสาวอ้วนใส่แล้วมั่นใจพรางพุงได้ดีแน่นอน ไปดูกันดีกว่าค่ะ ลุคที่1นะคะสำหรับสาวอ้วนพุงใหญ่นะคะ เราก็เลือกเป็นชุดเดรสนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อก็ได้ที่มี detail นะคะ ที่ช่วงเอว จะมีเชือกผูกก็ได้นะคะ หรือว่าจะมีเป็นเข็มขัดนะคะ ที่จะแบบว่าใส่นะคะ เพื่อรัดช่วงเอวก็ได้ อย่างตัวนี้นะคะก็จะเป็นผูกด้านข้าง แล้วก็ขอแอบบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าเวลาที่เราใส่นะคะสาวอ้วนพุงใหญ่เนี่ยเราจะต้องใส่เป็นเอวสูงหน่อยนะ เพราะว่านะคะการที่เราใส่เป็นเอวสูงหน่อยเนี่ยแล้วตรงกระโปรงตรงนี้มันจะได้บานลงไปทำให้พุงชั้นๆตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ใส่กางเกงเก็บพุงแล้ว มันก็ยังเป็นชั้นอยู่ มันก็จะไม่เน้นนะคะ แล้วก็ใส่แล้วนะคะ ก็จะดูสวยพรางหุ่น เลือกเป็นนะคะ ชุดหรือว่าเสื้อที่มี detail ผูกเอวด้านข้างแบบนี้ และก็ตรงกระโปรงหรือว่าตรงกางเกงก็ได้อะไรก็ได้นะ ตรงนี้อย่าให้เน้นมากเป็นทรง A เป็นทรงหลวมๆไปนะคะ ใส่แล้วนะคะ ดูมีเอวนะคะพรางหุ่นพรางพุงได้ดีมากๆเลยค่ะ อย่างที่2นะคะ เราเลือกเป็นชุดเดรสนะคะ แบบกระโปรงทรง A แบบนี้นะคะ จะทำให้นะคะสาวพุงใหญ่ๆ ถ้าไม่อยากใส่กางเกงเก็บพุงนะคะ ก็สามารถใส่เดรสแบบนี้สไตล์นี้ได้ เพราะว่ามันจะไม่เน้นพุงเนอะหรือว่าเราอาจจะเลือกนะคะ ชุดทรงให้บานกว่านี้ก็ได้ โดยมีหลักอย่างนี้ค่ะว่าท่อนบนนะคะ เราจะต้องใส่ให้มันพอดีพอดีกับหน้าอกของเรา ส่วนท่อนล่างนะคะ จะใส่เป็นบานๆพองๆได้เลยค่ะพรางพุงนะคะ แล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะสำหรับเดรสสไตล์นี้ค่ะ อย่างที่3นะคะ เราเลือกเป็นกระโปรงที่มี detail นะคะ อย่างตัวนี้ที่ก๊อฟใส่อยู่นะคะ จะเป็นกระโปรงทรงป้ายแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอวของเขานะจะมีการจับจีบย่นๆด้วยนะ การที่เราใส่กระโปรงที่มี detail แบบนี้นะคะ มันจะทำให้พรางสายตาของเรานะ อย่างคนที่มองเรามาอย่างเงี้ยนะ จากที่เรามองพุงของเราใหญ่ๆนะ ก็จะมองที่ detail ของกระโปรงแทนนะคะทำให้สาวพุงใหญ่อย่างเรานะคะ แต่งตัวแล้วสวยแล้วก็ดูมั่นใจด้วย การใส่กระโปรงนะคะ ที่มี detail นะคะ ก็เป็นตัวช่วยให้สาวอ้วนพุงใหญ่นะคะ ใส่เสื้อผ้าแล้วสวยมั่นใจได้เลยค่ะ และนี่คือลุคที่4นะคะสำหรับสาวอ้วนพุงใหญ่นะคะ ที่อยากจะใส่เสื้อผ้าแบบเน้นความสบายๆสไตล์น่ารักน่ารักนะคะก็ใส่เป็นเสื้อนะคะ ที่ชายเสื้อจะเป็นทรงแบบ บานๆพองๆนิดนึงนะคะ ใส่กับกางเกงยีนขาสั้นแบบนี้ ใส่แล้วดูไม่อ้วนด้วยนะ และที่สำคัญนะคะ สบายๆไม่ต้องใส่กางเกงเก็บพุงเลย และที่สำคัญนะคะ จะไปไหนก็ดูน่ารักน่ารักแบบนี้เลย แต่ว่าต้องบอกงี้นะคะว่าถ้าเราใส่เสื้อเป็นชายแบบหลวมๆแบบนี้นะ ถ้าเราเลือกแบบว่าความยาวที่เป็นยาวลงมายาวเกินไปอย่างเงี้ยจะทำให้เรายิ่งอ้วนนะ เราต้องเลือกความยาวของเสื้อนะคะ ให้พอดีพอดีกับตัวของเราค่ะ แต่ว่าถ้าเราใส่ความยาวยาวเกินไปนะคะ มันก็จะดูยาวๆเหมือนเราใส่ชุดคลุมท้องเลย อันเนี้ยก็ไม่สวยนะ ใส่ความยาวพอดีพอดีสบายๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ และลุคสุดท้ายนะคะสำหรับสาวอ้วนพุงใหญ่นะคะก็ใส่เป็นนะคะเลกกิ้งนะคะ พร้อมกับเสื้อยืดทรงหลวมๆสบายๆนะคะ สาวอ้วนพุงใหญ่เนี่ยเวลาที่เราใส่เลกกิ้งนะ มันก็จะเก็บกระชับพุงของเราได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญใส่แล้วไม่อึดอัดนะคะ จะลุกจะนั่งก็คือสะดวกเลย พร้อมกับเสื้อยืดทรงหลวมๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าสาวอ้วนพุงใหญ่นะบางคนก็ไม่ชอบความอึดอัดนะคะ ชอบความสบายๆใส่กางเกงกระชับตัวเสื้อหลวมๆหน่อยแบบนี้นะคะ สาวอ้วนก็น่ารักน่ารักนะคะ นี่คือ 5 แบบนะคะ ที่สาวอ้วนพุงใหญ่นะคะจะแต่งตัวยังไงดีจะแต่งตัวแบบไหนได้บ้างใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กด save ไว้นะ เราจะได้มาดูกันว่าเฮ้ยเราสาวอ้วนพุงใหญ่เราจะแต่งตัวยังไงดีเผื่อเป็นไอเดียนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามช่องกอล์ฟไปด้วยนะคะ เพราะว่ากอล์ฟจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับสาวอ้วนนะคะมาให้ทุกคนแน่นอนนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยเจอกันค่ะ